ผมจะขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งครับท่านแรกที่ยืนใกล้ผมนี่คือท่านประธานไพบูลย์ เหล่าพงศ์ผู้ที่สร้าง ห้องน้ำให้เราล่ะขอเสียงปรบมือนะครับท่านไพบูลย์ เหล่าพงศ์ นะเป็นผู้ใหญ่ใจดี นะครับเป็นประธานกตตร หรือประธานตำรวจนั่นแหละหนูจำง่ายๆตรงนี้บอกคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่นี่คือประธานตำรวจนะ ท่านต่อไปคือท่านพันตำรวจเอกกฤษดางามจิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูเวียงชัยเอาปรบมือเออนะ ท่านต่อไปท่านสมบูรณ์ธรรมลังกาอดีตผู้ในการเขตสำนักงานเขตหนึ่งจังหวัดเชียงรายของเราท่านเป็นกรรมการกตตรและมาช่วยดูแลน้องๆเนี่ยเรื่องการศึกษาทั้งหมดเลยตบมือ นะฮะ ท่านต่อไป
ร่วมกระบวนกา
ครับ
ร
ครับก็ขอสวัสดี
กำหนดนโยบายและการบริหารของตำรวจ
เป็นทางการทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ว่าก็มา
คิด ทางวางแผนประเมินผล
เยี่ยม ชมโรงเรียน ใจ
โดยดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน
ทุกท่านก็สดชื่นแจ่มใส
ด้วยคำขวัญตำรวจเพื่อประชาช
และก็ตั้งใจ ทำกิจกรรม
นประชาชนก็คือตำรวจสนับสนุนกิจกรรมร่วมปราบปราม
นะครับ ทุกๆคน นะครับต้องมีสุขภาพแข็งแรง
เป็นเกียรติแล้วก็
และป้อง
มีความดีใจนะครับที่ได้มาพบปะ
กัน
กับลูกหลานในวันนี้
สันติราษฎร์ชนในชาติเป็นด้านหลัก
นะครับเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นะครับ
กายใจด้วยความรัก
น้องๆทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมาก็
ในหน้าที่ตำรวจมืออาชีพ ตำรวจทุกคน
จากที่บ้าไหม ที่ลูกยกนะครับนะครับ น้องๆครับณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้คนที่เคยติดนะครับคือคนที่สมประกอบเพราะว่าสมองถูกทำลายเพราะยาเสพติดนะครับน้องๆลูกๆนะครับ สมองถูกทำลายเพราะฤทธิ์ของยาบ้านะครับฤทธิ์ของยาบ้า สะสมมาเป็นห้าปีสิบปีนะครับตอนนี้เริ่มออกผลแล้วนะครับพวกเรา อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงเลยเพราะว่า คุณลุงขังอย่างเดียวเอาไปขังอย่างเดียวนะครับคนเราไม่ใช่หมูไม่ใช่หมานะครับจะเอาไปขังได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายเป็นแต่บ้าอย่างเดียวนะครับตำรวจขังไม่ได้ครับตำรวจต้องนำส่งโรงพยาบาลบ้าที่เชียงใหม่นะครับที่เชียงใหม่ดังนั้นคนนี้ก็จะกลายเป็นคนบ้าโดยปริยายนะครับโดยปริยายดังนั้นอันนี้เป็นผลมาจากการเสพยาบ้านะครับเสพยาบ้านะครับส่วนหนึ่งก็มาจากเฮโรอีนดิบนะครับ กัญชา
ไปซื้อก็ผิดกฎหมายนะครับ
คนขายผิดกฎหมายนะครับจำคุกสองปีนะครับจำเยอะเลยนะครับ แล้วก็คนคนถือไว้ของเราหรือว่าน้องลูกๆมาโรงเรียนเนี่ยเอาใส่ในกระเป๋านักเรียนมานะครับ หรือว่าหมวกคนวิทย์ไปเจอเนี่ยคนที่สามารถเหมือนกับที่มีให้นะครับวันนี้ ครูตำรวจนะครับ หรือว่ามาพบปะกับลูกๆนะครับลูกๆนะครับลูกๆหลานๆนะครับ น้องนะครับ ถ้าลูกนะลูกนะครับหลานที่เข้าไปนะครับวันนี้ถือว่า มีโอกาสดีนะครับมีโอกาสดี ที่ลูกๆเนี่ยจะได้ดูแลชาติ อยากเป็นตำรวจนะครับ อยากเป็นตำรวจอยากจับผู้ร้ายนะครับอยากจับคนร้ายอยากจับคนไม่ดีไม่คิด คนที่ไม่ดีนะคนที่ดีเราไม่จับนะครับ คนที่ทำผิดกฎหมายเราจะตรวจปัสสาวะหรือว่าตรวจค้นได้ดังนั้นเนี่ยฝากน้องๆนะครับ เวลาไปไปเที่ยวผาช้างหรือว่าอ่างแม่ต้านเนี่ยนะครับ เราต้องอย่าไปมั่วสุมกันเยอะหรือว่าไปทำผิดกฎหมายนะครับ ไปดื่มสุราไปสูบบุหรี่ไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายไม่เอานะครับตำรวจก็จะหมั่นหมั่นไปตรวจนะครับ บางทีก็จะต้องตรวจค้นตัวบางทีก็อาจจะตรวจปัสสาวะดังนั้นก็ฝากนะครับ ก็ระมัดระวังเวลาเวลาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าไปสุมกันเยอะๆหรือว่าไปแข่งรถนะครับ แข่งรถก็เหมือนกันแข่งรถนะครับ หากตำรวจจับได้นะครับตำรวจจับได้ตำรวจยึดรถเลยนะครับ
สันติราษฎร์ชนในชาติเป็นด้านหลัก ทุ่มกายเทใจด้วยความรัก ในหน้าที่ตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชนตำรวจทุกคนกล้าพร้อมยอมพลีกตตรร่วมสร้างศักดิ์ศรีตำรวจไทยวันนี้คือมิตรที่ดีที่พึ่งพิง